ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมแหละ ก็ก่อนอื่นก็ถ้าเจอกันก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะก็ฝากติดตามกันไว้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วกัน เพราะว่า เออเราก็ไม่ค่อยได้เล่น เออเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้เล่น YouTube เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปทำเลยลง YouTube เท่าไหร่ เพราะว่า ทาง YouTube เนี่ยเราไม่ได้มีคนติดตามเยอะ มันก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไร แต่ว่าก็อยากจะ เอ่อใช้ ช่องทางเนี้ยในการสื่อสารกับ เพื่อนๆ วันนี้ก็อยากจะมาแสดงความคิดเห็น ส่วนตัวนะ เกี่ยวกับเรื่อง ก็มันก็อาจจะผ่านไปแล้วหรือจบไปแล้วแหละ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าที่ท่านสว ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเจ็ตสกีอ่ะ อืม ที่ว่าเขาไป ไป ไป แข่งเจ็ตสกีเล่นกันน่ะ ในที่เขาเข้าไปช่วยคนน่ะ ที่หาดใหญ่ ล่าสุดก็คือออกมาขอโทษแล้วใช่ไหม ฉันไม่อยากให้เขาทำแบบนี้ เพราะว่ามันดูไม่ฉลาด เขาก็ได้แค่พูดว่า อ๋อ ขอโทษ เอ่อ กู้ภัยที่ที่ออกไปพูดแบบนั้นจนทำให้เกิดความเข้าใจผิด เขาไม่ได้มีเจตนาที่ เดี๋ยวนะ คำว่าไม่มีเจตนา ยืนให้สัมภาษณ์ขนาดนั้น แล้วก็พูดขนาดนั้น แต่กลับมาใช้คำพูดว่าไม่มีเจตนา เพียงแค่ว่าทัวร์ลง ตั้งใจนะ แบบนั้นตั้งใจนะ ไม่ใช่ไม่เจตนานะ อืม คนที่มี เขาเรียกอะไรคุณวุฒิขนาดนี้ คนที่มีคุณวุฒิ วัยก็ได้เนาะ วัยวุฒิก็น่าจะมีเนาะ แต่ดูเหมือนเขาควบคุม การใช้คำพูดหรือว่าทัศนคติ ไม่ได้อะ แล้วเราลองคิดดูซิว่า ประเทศชาติอะที่มีคนแบบนี้เข้ามาเพื่อที่ จะมาเป็น เขาเรียกอะไรตัวแทนประชาชน เป็น สมาชิก วุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ เขาก็ใช้คำว่าผู้ทรงเกียรติใช่ไหม ในฐานะคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในการที่จะเข้ามาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนประชาชนเลยก็ตามที แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้เรื่องแค่เนี้ย เขา อืม เขา เอาเหมือนฉันว่าฉัน คิดไม่ผิดนะ เขาเอาความรู้สึกส่วนตัวกับ แค่ภาพที่เขาเห็นนะมาตัดสินคน ถ้าเป็นฉันน่ะ ถ้าฉันเป็นเขาอ่ะ ฉันไม่กล้าที่จะยืนอยู่ในสังคมนะเพราะว่าอะไรป่ะ เวลาฉันไปตลาดก็จะมีคนมองฉันแบบเนี้ย เวลาฉันไป สถานที่ราชการ พวกข้าราชการตัวน้อยๆก็จะแบบ เจอสมมุติว่าเจอฉันเป็นคนที่พูดนะข้าราชการตัวน้อยเจอฉันเขาก็จะอย่างนี้ แล้วเขาก็ ไม่รู้สึกเหรอ สมมุติว่าถ้ามาร้านฉันเนี่ยมา ใช้บริการร้านร้านอาหารร้านฉันนะ ฉันไม่ขายนะ ฉันจะไม่ขายคนแบบนี้ ฉันจะบอกว่า หมดแล้วจ้ะ ไปร้านอื่น แต่เขาไม่มาหรอกเพราะว่าร้านฉันมันกระจอกงอกง่อย เอาเข้ามาได้ยังไงวะ คือเรางง นี่ไม่ใช่คนเดียวนะ ยังมีอีกหลายๆคนนะที่เป็นฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นมนุษย์ลุงอะ มนุษย์ป้ามีไปแล้วนะนี่มีมนุษย์ลุง ลุง แล้วลุงทำอะไรให้มั่งลุงช่วยเหลือประชาชนที่เขาเดือดร้อนอะไรได้บ้างนอกจากออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แบบงอมืองอเท้า ถ้าไม่ได้ถือไม้พายเพื่อช่วยกันพายอ่ะอย่าเอาเท้าลงไปในน้ำมันจะทำให้เรือเดินช้า ภาษา เอ่อโบราณเขาเรียกว่ามือไม่พายอ่ะอย่าเอาตีนลาน้ำ ใช่ไหม เขาเรียกว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยแต่ยังมาขัดคอขัด อะไรกันเองอีกเพื่อ แล้วมีการพูดอีกเขาไปแข่งเรือเขาไม่ได้ช่วย ทีหลังน้ำท่วมน้ำท่วม คนพูดเนี่ยลุงเนี่ย ลงไปช่วยเขาซะ จะได้จบจบ ได้ข่าวว่าเป็นคนใต้ด้วยไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นฉันฉันลาออกดีกว่าวะฉันอายคน ฉันอายแทนญาติพี่น้องเขา ฉันอายแทนลูกเขา เมียเขาที่จะต้อง ถูก ถูกคนทั่วไปลุมสาป ออกมาขอโทษง่ายๆแล้วมันก็คิดว่าเรื่องมันจะมันจะหายไปแบบว่าไม่ต้องรู้สึกรู้สาอะไรกัน เออ เนี่ยแหละ โชคดีด้วยนะว่าคนไทยก็เป็นอะไรที่ลืมง่ายเนอะ เวลาเจออะไรแบบนี้เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวก็ลืม แต่คนที่ทำความดีอะไรส่วนใหญ่อะ มักจะไม่ได้ดีหรอก อืม ฉันก็ไม่รู้ว่าจะจะอยาก จะพูด ประเด็นนี้หรือเปล่าแต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่าเออว่า เราอะมีความรู้สึกว่าเราอะ อยากอยากช่วยเนาะเราก็อยากช่วยแหละแต่เราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะช่วยได้แต่ทำไมคนที่เขาจะช่วยได้เนี่ยเขากลับกลายเป็นว่าเขา มาพูดจาติดดิสเบรกให้คนนั้นคนนี้ อืม ทั้งๆที่ฉันก็ไม่เห็นว่าเขาจะมีคุณงามความดีอะไรในการช่วยเหลือหรือว่าอะไรนะ ประเทศมันจะเจริญได้อะมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับ ว่า ว่า สังคมจะมีคนแบบนี้ ลองคิดดูดีว่ามีคนแบบนี้ จ้องแต่จะพูดว่าคนนั้นเขาทำอย่างนี้เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้อย่างนั้นไม่อย่างนี้แต่คนพูดไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะถ้าทำอะไรก็ออกมาพูด ช่วยเหลือยังไงก็ออกมาพูด แต่ในส่วนอื่นอ่ะของคนที่เขา นั่นอ่ะแล้วหน้างานจริงๆอ่ะรู้ไหม น้ำมันแรงแค่ไหนอ่ะเขาจะต้องแบบว่า บืนบืนบืนไปให้มันพ้นอ่ะ เธอลองขับ เรือหรือพายเรือทวนน้ำดูสิว่าเธอต้องใช้แรงแค่ไหนจะไปเบาๆไม่ได้น้ำมันพัดไปหมด แล้วชาวบ้านนะก็ขอร้องเถอะ ตอนช่วงที่ว่าโวยวายเรื่องเรือขับเร็วอ่ะ โอ้ยพังหมดแล้วมันไม่ใช่ว่าเรือขับเร็วแล้วมันพังหมดแล้วน้ำมันพัดพังหมดแล้วจ้ะเพราะฉะนั้นตอนนั้นนะมันไม่ไม่สามารถเรียกอะไรกลับคืนมาได้แล้วต้องต้องยอมที่จะแบบว่า เออให้ทุกอย่างมันมันผ่านไปโดยการช่วยเหลือคนออกมาก่อนไม่งั้นมันจะยิ่งแย่มากกว่านั้นข้าวของกระจกแตกหมดแล้วถามจริงถ้ากระจกไม่แตกตอนนั้นนะเธอจะเอาอะไรไว้ได้อีก ประชาชนก็ด้วยส่วนหนึ่ง นะแต่ฉันก็สงสารแหละเข้าใจ แต่นาทีนั้นน่ะ มันก็มีหลายอารมณ์หลายคนหลายความรู้สึกหลายรูปแบบทั้งคนป่วยก็มีเด็กๆก็มีจะไม่ให้เขาออกมาได้ยังไงเขาก็ต้องฝ่าเข้าไป เนี่ยประชาชนอาจจะเข้าใจว่าเออมันแรงนะเนี่ยมันเบาๆหน่อยสิมันเบาไม่ได้ มันเบาไม่ได้ไม่งั้นมันก็น้ำพัดไป แล้วถ้าเป็นพ่อแม่เธอคนที่เขานอนติดเตียงอยู่อ่ะเธอจะรู้สึกยังไงเขาก็ต้องไปเอาออกมาก่อน เออแต่ประชาชนไม่เข้าใจฉันก็ยังรู้สึกว่าเออฉันก็สงสารเขาอ่ะ แต่สูงวัยเนี่ย เธออย่าไปว่าเขาเธอหุบปาก ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ฉันยังรู้สึกเลยว่าถ้าเป็นฉันฉันไม่ไม่ไม่ จะไม่ พูดแบบนั้น ฉันจะต้องคิดออกมาจากสมองอันน้อยๆเนี่ย ว่าจะต้องพูดแบบไหน พูดแบบไหนให้มันสร้างสรรค์ ลุงสมองเลอะเลือนหรือเปล่า ไม่สร้างสรรค์ รับยาไหม แต่ละมื้อแต่ละเดย์ มีแต่เรื่อง เรื่องนี้ก็มาจากอะไรไม่ได้มาจากอะไรเลยมาจาก หน่วยงานราชการทั้งสิ้น คนจะตายอยู่แล้ว ก็ต้องรีบมาเอารถลากออกไปอย่างนี้บ้างเอารถสไลด์ตรงไหนมาลาก เงินช่วยเขาอะเก้าพันอะจะพอกินข้าวได้กี่มื้อกี่เดย์ จะให้เอาอะไรมาลากก่อน ข้าราชการก็สั่ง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 ประชาชน ไม่ต้องสั่งจากทำการกระทำมันดีกว่าคำพูด เพราะอะไรมันถึงไม่ได้ คืบหน้าอะไรเลยทั้งเรื่อง เยียวยาทั้งเรื่องอะไรเพราะว่านี่ไงราชการทำงานแบบนี้ ฉันนั่งตรงนี้ฉันยังคิดออกเลย อืม คิดออกว่าจะต้องทำยังไง ให้มันรับรัดกุมที่สุดโดยที่ได้ได้ ได้ ให้ความช่วยเหลือถึงมือผู้ผู้ผู้เดือดร้อนจริงๆมันมีวิธีเช็คได้ง่ายๆ ความเดือดร้อนที่มันเฉพาะหน้าซึ่งหน้ายังไงมันก็ต้องทำจะมานั่งหาหลักการนั่งหาเอกสารนั่งหาอะไร ในขณะเดียวกันก็มี ท่านทั้งหลายที่เออมีแต่ความคิดเห็น เขาเรียกว่า เออ อย่างเดียวเลย อืม แสงเหรอไม่มีหรอกเพราะว่าไม่มีใครสนใจหรอก ไม่ดังหรอก อ๋อดังดัง ดังตุบ เนาะ ฝากด้วยนะใจฉันฉันก็อยากช่วยแหละใครมีเรื่องเดือดร้อนหรือว่าอะไรพวกนี้ แต่เราก็ไม่เคยตำหนิคนที่เขาไปช่วยหรือว่าคนที่เขาอะไรความโอเคเอกชนภาคเอกชนหรือว่าประชาชนมันทำได้เร็วมันทำได้ไวเพราะอะไรมันไม่ต้องมีมีใครมานั่งอะไรแล้วแต่บางคนยังจะไปสารแหน่ตรวจสอบเขาอีก ทั้งทั้งที่มันเป็นเงิน ที่บริจาคกันนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปยุ่งหรอกไม่ต้องไปยุ่งว่าเขาจะเอาบริจาคอะไรนู่นนี่นั่นอยากตรวจสอบไปตรวจสอบกันเองนู่น อย่างน้อยมันก็มีผลงานให้ได้ถึงประชาชนได้กินได้ใช้ได้ บรรเทาความเดือดร้อนบ้าง นี่เมื่อวานฉันเห็นนะโอ้โหช่วงฝนตกตอนที่น้ำท่วมอ่ะโอ้โห ประชาชนต้องเอาล่มมากางหงายแล้วก็เจาะรูแล้วก็ให้นั่นเพื่อเป็นน้ำใช้น้ำกิน เห็นไหมว่าเขาลำบากสวเขาไม่ได้สบายเหมือนเธอ เขาไม่ได้ว่า เปิดก๊อกก็มีน้ำเปิดตู้เย็นก็มีน้ำดื่ม เปิดเวฟก็มีข้าวกินเหมือนพวกเธอ ชาวบ้านร้านตลาด เขาเดือดร้อน สาธุอย่าให้เกิดกับใครเลยนะ ถ้าไม่เป็นคนเดือดร้อนนะมันจะไม่รู้สึกหรอก เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ฉันคาดหวังก็คือ สวทั้งหลายหรือว่าอะไรทั้งหลายที่ออกมาพูดเนี่ยพวกนักวิชาการนักวิชาการหยุดพูดเถอะฉันรำคาญฉันเปิดทีวีฟังฉันเปิดทีวีดูมันต้อง หัวหายแล้วล้อมข้อข้อ ตอนดีๆอยู่ไม่คิดที่จะทำวางแผนก่อนว่าเออถ้าอย่างนั้นมาอย่างนี้มาจะต้องทำยังไง แม้แต่กระทั่งสัญญาณเตือนก็ ไม่เห็นฝนตก สามสี่ วันเอาอยู่ เอาอยู่เอาอะไรอ่ะเอาอยู่อ่ะ อืม ฝากไว้หน่อยนะ อย่าพูดเยอะทำให้เยอะเข้าไว้พวกผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทั้งหลาย ข้าราชการ ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้านายประชาชนคำว่าข้าราชการคือ ข้ารับใช้งานของ พระราชา อืม ยกมือไหว้เขาปลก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 ตอนอยากจะเข้ามาเป็นพอเข้ามาเป็นแล้วก็แสดงอำนาจบาตรใหญ่ เป็นตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่ท้องถิ่นไปยันใหญ่ๆเป็นหมด อืม กระทั่งมานักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมาคุยกับฉันเนี่ยโห ใหญ่โตเหลือเกินพอคุยเสร็จทำงี้ใส่ด้วยฮึม นี่ไงประเทศมีคนแบบเนี้ยมันไม่เจริญจ้า ฝากไว้ให้คิดนะ อย่าแก่กะโหลกกะลา ไม่ใช่กันไหม